สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ สนทนากับพระเจ้านะคะ เล่มหนึ่ง Conversation with God ขอขอบคุณ Neil Donald Wants คุณลวิวานลวิวานสกุลนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ บทที่เจ็ด ชีวิตช่างน่ากลัวเหลือเกินและสับสน ผมอยากจะให้อะไรชัดเจนกว่านี้ ไม่มีอะไรน่ากลัวในชีวิตเธอถ้าเธอไม่ยึดติดกับผล หมายความว่าถ้าเราไม่ต้องการอะไรเลยหรือครับ ใช่ จงเลือกแต่ทว่าอย่าต้องการ มันคงง่ายกับคนที่ไม่มีภาระต้องดูแลรับผิดชอบใคร แต่ถ้าเรามีลูกมีเมียล่ะ ทางของผู้มีครอบครัวนั้นสุดท้าทายเสมอ บางทีอาจท้าทายที่สุดด้วยอย่างที่เธอบอก มันง่ายที่จะไม่ต้องการอะไร ถ้าตัวเธอมีเพียงลำพัง แต่เมื่อเธอมีคนที่เธอรัก ก็เป็นธรรมชาติที่เธอย่อมอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่พวกเขา มันเจ็บปวดเมื่อไม่สามารถให้สิ่งที่เราอยากให้พวกเขามี บ้านดีๆ เสื้อผ้าที่เหมาะสม อาหารที่เพียงพอ ผมรู้สึกเหมือนว่าต้องดิ้นรนมาเกือบ ยี่สิบ ปี เพียงเพื่อจะมีชีวิตแบบเดือนชนเดือน ผมยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้ หมายถึงทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม ผมหมายถึงแค่ปัจจัยพื้นฐานที่ผู้ชายคนหนึ่ง จะหามาให้ลูกๆ แค่สิ่งธรรมดาสามัญที่ผู้ชายคนหนึ่งพึงหาให้ภรรยาของเขา เข้าใจละ เธอเห็นว่าการจัดหาสิ่งเหล่านี้คืองานแห่งชีวิตของเธอใช่ไหม เธอจินตนาการว่าชีวิตเป็นเรื่องพวกนี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าผมหมายความแบบนั้น ไม่ใช่ว่าชีวิตผมหมายถึงแต่เรื่องพวกนี้ แต่อย่างน้อยมันคงจะดีถ้ามันพ่วงมากับชีวิตด้วย เอาล่ะ กลับมาที่ประเด็นนี้ เธอมองว่าชีวิตเธอเป็นเรื่องของอะไร เป็นคำถามที่ดี ตลอดหลายปี มานี้ผมมีคำตอบที่แตกต่างกัน ไม่รู้กี่ข้อ แล้วตอนนี้คำตอบของเธอคือ รู้สึกว่าจะมีสองคำตอบที่ผมอยากให้เป็นอยู่กับที่ กับเป็นตอนนี้ คำตอบที่เธออยากให้เป็นคือ ผมอยากเห็นชีวิตตัวเอง เป็นไปเพื่อวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ อยากให้ชีวิตคือการแสดงออกและมีประสบการณ์ถึงส่วนที่ผมรักมากที่สุดในตัวเอง คือส่วนของความรัก ความเมตตา ความอดทน การให้ และการช่วยเหลือ ส่วนที่ฉลาดรอบรู้ให้อภัยและรัก ฟังดูเหมือนเธอกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้ยังไงอย่างนั้นเลย ครับ มันเป็นหนังสือที่งดงามในขั้นสูง แต่ผมกำลังพยายามหาวิธีให้สิ่งเหล่านี้ปฏิบัติได้จริงในชีวิตด้วย ส่วนคำตอบที่ผมมองเห็นในชีวิตจริงก็คือ การเอาชีวิตรอดไปวันๆ โอ้ เธอคิดว่าสิ่งหนึ่งขัดขวางอีกสิ่งหรือ อ๋อ เธอคิดว่าขั้นสูงเป็นอุปสรรคต่อการอยู่รอดไหม ความจริงผมอยากทำมากกว่าแค่มีชีวิตรอด ผมดิ้นรนให้อยู่รอดมาตลอดหลายปี และสังเกตว่าตัวเองยังอยู่จุดเดิม แต่ผมอยากให้การดิ้นรนนี้จบลงเสียที ผมมองว่าแค่รอดพ้นวันต่อวันก็ถือเป็นการดิ้นรนอยู่ดี ผมอยากทำอะไรได้มากกว่าแค่เอาชีวิตรอด ผมอยากรุ่ง อะไรที่เธอเรียกว่ารุ่ง มีเงินมากพอที่จะไม่ต้องกังวลว่าดอลลาร์ถัดไปจะมาจากไหน ไม่ต้องว้าวุ่น ไม่ต้องเครียดกับแค่ค่าใช้จ่ายค่าเช่าหรือค่าโทรศัพท์ ที่จริงผมไม่อยากยุ่งกับเรื่องทางโลกแบบนี้หรอก แต่เรากำลังพูดถึงชีวิตจริงอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ภาพทางจิตวิญญาณ แสนโรแมนติก แต่เลื่อนลอยจับต้องไม่ได้ เหมือนกับที่ท่านวาดมาทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ นี่ฉันได้ยินความโกรธนิดๆใช่ไหม ไม่ได้โกรธเท่ากับที่มันว้าวุ่นหรอกครับ ผมติดอยู่ในเกมจิตวิญญาณนี้มาเกือบยี่สิบปี และดูสิว่าตอนนี้มันพาผมมาถึงไหน เข้าใกล้บ้านอนาถา แค่เอื้อม ตอนนี้ผมก็เพิ่งตกงาน และดูเหมือนจะไม่มีเงินเข้าอีกครั้ง ผมเหนื่อยกับการดิ้นรนเต็มที ผมอายุ สี่สิบเก้า แล้วนะ ผมอยากมีความมั่นคงในชีวิตบ้าง จะได้อุทิศเวลาให้กับเรื่องพระเจ้าพระเจ้า และการพัฒนาทางจิตวิญญาณ หรืออะไรทำนองนี้ นั่นแหละที่หัวใจผมต้องการ แต่ชีวิตกลับไม่เอื้อให้ผมได้ทำอย่างนั้นได้ เธอพูดหลายเรื่องที่สำคัญ เธอคงได้พูดแทนคนจำนวนมากด้วยขณะแบ่งปันประสบการณ์นี้ ฉันจะตอบความจริงของเธอทีละประโยค เราจะได้ติดตามและวิเคราะห์คำตอบได้ง่ายๆ เธอไม่ได้อยู่ในเกมจิตวิญญาณมา ยี่สิบ ปีหรอก เธอแค่วนเวียนอยู่ตรงขอบ นี่ไม่ใช่การตบหน้าเธอแต่พูดตามความจริง ฉันยอมรับว่าสองทศวรรษที่ผ่านมา เธอได้แต่มองดูมัน หยอกเล่นกับมัน เข้ามาทดลองเป็นครั้งเป็นคราว แต่ฉันยังไม่รู้สึกจริงๆเลยว่าเธอได้ผูกมัดตนกับเกมนี้จริงๆ จนไม่นานมานี้ ทำความเข้าใจก่อนว่า การอยู่ในเกมของจิตวิญญาณ หมายถึงการอุทิศทั้งร่างกายและจิตใจและวิญญาณของเธอ ต่อกระบวนการสร้างสรรค์ตัวตนให้เป็นตามฉายาลักษณ์ของพระเจ้า นี่คือกระบวนการบรรลุตัวตน ตามที่รหัสนัยยะตะวันออก หมายถึง และเป็นการรอดดังที่เทววิทยาตะวันตกมากมายได้อุทิศตน คือการสำนึกรู้อย่างเต็มเปี่ยมวันต่อวัน ชั่วโมงต่อชั่วโมง ขณะต่อขณะ คือการเลือกและเลือกใหม่ในทุกห้วงขณะ คือการสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง สร้างอย่างตื่นรู้และมีจุดมุ่งหมาย คือการใช้เครื่องมือแห่งการสร้างสรรค์ที่เราที่เราได้คุยกันมา ด้วยความตระหนัก ด้วยเจตนารมณ์สูงส่ง นั่นแหละ การเล่นเกมจิตวิญญาณ ทีนี้บอกซิว่าเธอเล่นมานานแค่ไหน ยังไม่ได้เริ่มเลย อย่ากระโดดจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้ว อย่าโหดร้ายกับตัวเองอย่างนั้นเลย เธอได้อุทิศให้ตัวเอง ให้กระบวนการนี้เข้าสู่เส้นทางนี้มากกว่าที่เธอให้เครดิตตัวเอง แต่ว่าไม่ถึง ยี่สิบ ปีหรือใกล้เคียงหรือใกล้เคียงหรอก ทว่าความจริงคือ ไม่สำคัญว่าเธอจะเข้าสู่เส้นทางนี้มานานแค่ไหน ที่สำคัญคือ ตอนนี้เธอกำลังอยู่บนเส้นทางนี้หรือเปล่า นี่ต่างหากที่มีความหมาย เธอบอกว่าดูซิมันพาเธอมาถึงไหน และบรรยายว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้บ้านอนาถาแค่เอื้อม ฉันมองดูเธอและเห็นต่างออกไป ฉันเห็นคนหนึ่งอยู่ใน ฉันเห็นคนคนหนึ่งอยู่ใกล้คฤหาสน์แค่เอื้อม เธอรู้สึกว่าใกล้ถูกลืมเลือน แต่ฉันเห็นว่าเธอใกล้เข้าสู่นิพพาน แน่นอนหลายสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับว่าเธอมองอะไรคือใกล้ และเธอต้องการบรรลุสิ่งใด ถ้าจุดประสงค์ของชีวิตเธอ คือการได้ครอบครองสิ่งที่เธอเรียกว่าความมั่นคง ฉันก็เห็นและเข้าใจว่าทำไมเธอถึงรู้สึกว่าตัวเองเข้าใกล้บ้านอนาถาแค่เอื้อม แต่การประเมินนี้ยังปิดช่องทางแก้ไข เพราะด้วยการจ่ายของฉัน สิ่งดีๆทุกอย่างรวมทั้งประสบการณ์และความมั่นคงทางโลก จะเกิดขึ้นกับชีวิตเธอ การจ่ายของฉันซึ่งก็คือค่าจ้าง ที่เธอได้รับเมื่อทำงานให้ฉัน และรวมสิ่งต่างๆมากมาย ไม่เฉพาะความสุขทางจิตวิญญาณ เธอยังจะได้ความสะดวกสบายทางวัตถุ แต่ที่กลับตาลปัตรคือ เมื่อเธอมีประสบการณ์ถึงความสุขทางจิตวิญญาณที่ฉันมอบให้ สิ่งที่เธอกังวลเป็นเรื่องสุดท้าย กลับเป็นความสะดวกสบายทางวัตถุ กระทั่งความสะดวกสบายทางโลกของคนในครอบครัว เธอก็จะไม่กังวลอีก เมื่อเข้าสู่จิตสำนึกของพระเจ้า เธอจะเข้าใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบต่อวิญญาณมนุษย์คนใด แม้เป็นสิ่งที่ดี เราอยากให้ทุกดวงวิญญาณมีความสุข แต่วิญญาณแต่ละดวงต้องเลือก และกำลังเลือกชะตากรรมของตนเองทุกขณะ ชัดเจนว่าการจงใจทำร้ายหรือทำลายผู้อื่น ไม่ใช่การกระทำอันสูงสุด และก็ชัดเจนว่าการละเลยความต้องการของผู้ที่เธอเป็นเหตุ ให้เขาต้องพึ่งพิงเธอนั้นเป็นเรื่องที่เหมาะสม งานของเธอคือ ส่งเขาสู่การพึ่งตนเอง และสอนให้เขาเร็ว และสอนเขาให้เร็วและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว่าจะไปต่ออย่างไรโดยไม่มีเธอ เพราะเธอไม่ใช่สิ่งที่ดีในชีวิตเขา ตราบที่เขายังต้องพึ่งพิงเธอเพื่อมีชีวิตรอด แต่เธอจะเป็นพรแก่เขาอย่างแท้จริง หากเขาตระหนักว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีเธอต่อไป ในเดียวกัน ช่วงเวลายิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าคือห้วงยามที่เธอตระหนักรู้ว่าเธอไม่ต้องการพระเจ้าแล้ว ฉันรู้นี่ขัดแย้งกับทุกสิ่งที่เธอเรียนรู้มา ครูของเธอต่างบอกถึงพระเจ้าแห่งความพิโรธ ขี้อิจฉา พระเจ้าผู้อยากเป็นที่ต้องการ ซึ่งไม่ใช่พระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เป็นพวกที่มีอาการทางประสาทมากกว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูที่แท้ไม่ใช่ผู้มีนักเรียนมากที่สุด แต่คือผู้ที่สร้างครูมากที่สุด ผู้นำที่แท้ไม่ใช่ผู้ที่มีบริวารมากที่สุด แต่คือผู้สร้างผู้นำมากที่สุด กษัตริย์ที่แท้ไม่ใช่ผู้ที่มีผู้แทบเท้ามากที่สุด แต่คือผู้ที่นำคนสู่ความสูงส่งได้มากที่สุด บรมครูที่แท้ใช่หาผู้ที่มีความรู้มากที่สุด แต่คือผู้ที่ทำให้คนมากที่สุดเข้าถึงความรู้ และพระเจ้าที่แท้ก็ไม่ใช่ผู้มีค่ารับใช้มากที่สุด แต่คือผู้ที่รับใช้มากที่สุด ฉะนั้นจึงได้เป็นพระเจ้าของคนทั้งหลาย ด้วยว่านี้คือจุดหมายและความรุ่งโรจน์ของพระเจ้า นั่นคือทุกคนจะไม่รู้สึกว่าพระเจ้าคือสิ่งมิอาจเอื้อม แต่จะรู้จักในฐานะของสิ่งที่เลี่ยงไม่พ้น อยากให้เขาเข้าใจว่าปลายทางความสุขของเธอเป็นสิ่งที่ไม่อาจเลี่ยง ไม่มีทางเธอที่จะไม่ได้รับมันช่วยให้รอด ด้วยว่าไม่มีนรก เว้นแต่เธอจะไม่รู้เท่านั้น ฉะนั้นเวลานี้ในฐานะพ่อแม่สามีภรรยา หรือผู้เป็นที่รักของใครก็ตาม จงหาทางไม่ให้ความรักของเธอเป็นเหมือนกาวที่ติดเชื่อม แต่เป็นดั่งแม่เหล็กที่ดึงดูดในคราวแรกแล้วก็หันกลับแล้วผลักออก เพื่อไม่ให้ผู้ที่เธอดึงดูดเข้ามาเริ่มเชื่อว่าพวกเขาต้องติดกับเธออยู่ เพื่อจะมีชีวิตรอด ไม่มีอะไรจะห่างไกลความจริง และทำลายพวกเขาไปกว่าความเชื่อนั้นอีกแล้ว ให้ความรักของเธอขับเคลื่อนคนที่เธอรักสู่ออกสู่โลกสู่ประสบการณ์ เต็มเปี่ยมว่าพวกเขาคือใคร ด้วยการนี้เธอจึงแสดงออกถึงความรักที่แท้จริง หนทางของผู้มีเหย้ามีเรือน คือความท้าทายยิ่งใหญ่ มีสิ่งที่ทำให้เขวมากมาย ต้องกังวลกับปัญหาทางโลกหลายเรื่อง ผู้บำเพ็ญเพียรไม่เคยถูกรบกวนด้วยเรื่องพวกนี้ เขามีขนมปังกับน้ำดื่มจัดเตรียมไว้ให้ ได้รับเสื่อสมาทะไว้ทอดตัวนอน สามารถอุทิศทุกวินาทีเพื่อการสวดภาวนาทำสมาธิ และพินิจถึงพระเจ้า การเห็นพระเจ้าเมื่อตนอยู่ในสภาวะนี้ย่อมง่ายดาย ช่างเป็นงานง่ายอะไรเช่นนี้ โอ้ แต่ลองให้เขามีสามีภรรยาดูสิ มีลูกน้อยๆด้วย เห็นพระเจ้าในเด็กทารกที่ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมตอนตีสาม เห็นพระเจ้าในบิลค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระทุกวันที่หนึ่งของเดือน รำลึกพระหัตถ์พระเจ้าเมื่อคู่สมรสเจ็บป่วยยามตกงาน เมื่อเด็กๆเป็นไข้พ่อแม่ทุกข์ร้อน เวลานี้เรากำลังพูดถึงความเป็นนักบุญที่แท้กันแล้ว ฉันเข้าใจความอ่อนล้าของเธอดี ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยกับการต่อสู้ดิ้นรน แต่ฉันจะบอกเธออย่างนี้ว่า เมื่อเธอติดตามฉันมา การดิ้นรนทั้งหลายจะมลายหายไป จงมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ของพระเจ้า แล้วเหตุการณ์ต่างๆจะเป็นดังพร ผมจะเข้าสู่พื้นที่ของพระเจ้าได้ยังไง ถ้าผมยังตกงาน ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน เด็กๆต้องไปหาหมอฟัน การอยู่ในพื้นที่ทางปรัชญาอันสูงส่ง ดูแทบไม่มีทางแก้ปัญหาพวกนี้ได้เลยนะครับ อย่าทิ้งฉันในเวลาที่เธอต้องการฉันมากที่สุด นี่คือโมงยามแห่งการทดสอบอันยิ่งใหญ่ คือห้วงแห่งโอกาสยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ เป็นโอกาสพิสูจน์สิ่งที่เขียนมาทั้งหมดนี้ เมื่อพูดว่าอย่าทิ้งฉัน ฉันดูคล้ายเป็นพระเจ้าโรคประสาทผู้ชอบเรียกร้อง ซึ่งเราได้พูดถึง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เธอทิ้งฉันได้เสมอตามที่เธอต้องการ ฉันไม่สนใจหรอก เพราะมันไม่อาจเปลี่ยนสิ่งใดๆระหว่างเรา ฉันเพียงเพื่อพูดเพื่อตอบคำถามเธอ ช่วงที่อะไรๆมันเป็นไปอย่างยากลำบาก เธอมักหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเธอ และลืมเครื่องมือที่ฉันให้ไว้ เพื่อสร้างชีวิตอย่างที่เธออยากจะเลือก ได้เวลาที่เธอจะกลับสู่พื้นที่ของพระเจ้าให้มากกว่าที่เคย ประการแรก มันจะนำความสุขสงบยิ่งใหญ่สู่จิตใจเธอ เมื่อใจสงบความคิดดีๆจะพรั่งพรู ความคิดจะช่วยแก้ปัญหาหนักหนาที่สุด ที่เธอคิดว่าตนกำลังเผชิญ ประการที่สอง ในพื้นที่ของพระเจ้า เธอจะรู้แจ้งในตัวตน และนั่นคือจุดมุ่งหมาย เป็นจุดมุ่งหมายเดียวของวิญญาณเธอ เมื่อเธออยู่ในพื้นที่พระเจ้า เธอจะรู้และเข้าใจว่าทั้งหมดที่เธอประสบอยู่ ล้วนเป็นสิ่งชั่วคราว ฉันจะบอกเธอว่า สวรรค์และผืนโลกจะผันผ่านไป ทว่าเธอไม่ มุมมองอันเป็นนิรันดร์จะช่วยให้เธอเห็นสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจที่กว้างขึ้น เธออาจนิยามเงื่อนไขและสถานการณ์ปัจจุบันตามที่เป็นจริงได้นั้นคือ เป็นของชั่วคราวไม่ถาวร แล้วเธอก็อาจใช้มันเป็นเครื่องมือ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่มันเป็นจริงๆ คือ เป็นเครื่องมือชั่วคราวที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ในการสร้างสถานการณ์ปัจจุบัน ใครเล่าที่เธอคิดว่าตัวเองเป็น ในความสัมพันธ์ต่อประสบการณ์ที่เธอเรียกว่าการตกงาน เธอคิดว่าเธอคือใคร และถ้าให้ตรงประเด็นกว่านั้นคือ เธอคิดว่าฉันเป็นใคร เธอคิดว่านี่เป็นปัญหาใหญ่จนฉันแก้ไม่ได้อย่างนั้นหรือ การออกจากความยุ่งยากนี้เป็นปาฏิหาริย์ที่เกินกว่า ฉันจะจัดการได้ ฉันเข้าใจว่าเธออาจคิดว่ามันหนักเกินกว่าที่เธอจะจัดการ แม้จะใช่เครื่องมือทั้งหลายที่ฉันให้ไว้ แต่เธอคิดจริงๆหรือว่ามันหนักเกินไปสำหรับฉัน ว่ากันตามเหตุผล ผมรู้ว่าไม่มีอะไรภาระหนักเกินไปสำหรับพระเจ้า แต่ผมกลับรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ใช่กลัวว่าท่านจะทำไม่ได้ แต่กลัวว่าท่านจะไม่ทำต่างหาก เข้าใจละ งั้นเป็นเรื่องราวของความเชื่อมั่นศรัทธา ครับผม เธอไม่สงสัยความสามารถของฉัน แต่เธอกังขาความปรารถนาที่ฉันมี ท่านเข้าใจไหมครับ ผมยังเชื่อทฤษฎีที่ว่าอาจมีบางอย่างที่ผมยังต้องเรียนรู้ ผมไม่มั่นใจว่าผมควรได้รับทางแก้ปัญหาหรือเปล่า ผมอาจควรมีปัญหาก็ได้ นี่เป็นหนึ่งในบรรดาสิ่งทดสอบ ที่ความคิดของผมพยายามบอกอยู่ตลอด ผมเลยหวั่นๆว่าปัญหานี้อาจไม่ได้รับการแก้ไข ว่านี่คือหนึ่งในสารพัดที่ท่านกำลังตรึงผมอยู่ตรงนี้กับ บางทีนี่อาจเป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้ตรวจสอบอีกรอบว่าฉันมีปฏิสัมพันธ์กับเธออย่างไร เพราะเธอคิดว่าปัญหาที่มีความปรารถนาของเธอ แต่ฉันบอกเธอเดี๋ยวนี้ว่าปัญหาอยู่ที่ความปรารถนาของเธอเอง ฉันปรารถนาให้เธอได้รับสิ่งที่เธอปรารถนาให้ตัวเอง ไม่มากหรือน้อยกว่านั้น ฉันไม่ได้คอยตัดสิน คำขอทีละข้อว่าอันไหนควรอนุญาต กฎของฉันคือกฎแห่งเหตุปัจจัย ไม่ใช่กฎเราค่อยมาดูกัน ไม่มีอะไรที่เธอมีไม่ได้เมื่อเธอเลือก ฉันให้เธอก่อนที่เธอจะขอร้องขอเสียอีกเชื่อไหม ไม่เชื่อครับ ผมขอโทษที่ต้องตอบอย่างนั้น ผมเห็นคำอธิษฐานมากมายที่ไม่ได้รับคำตอบ ไม่ต้องขอโทษหรอก แค่อยู่กับความจริงก็พอ ความจริง ความจริงของประสบการณ์เธอ ฉันเข้าใจและให้ค่า ไม่เป็นไร ดีครับ เพราะผมไม่เชื่อว่า ไม่ว่าอะไร เพราะผมไม่เชื่อว่าไม่ว่าจะขออะไรผมก็ได้รับตามนั้น ชีวิตผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ความจริงผมแทบไม่ได้อะไรตามที่อธิษฐานด้วยซ้ำ ครั้งที่ได้รับคำตอบ ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองโชคดีชิบหาย เลือกใช้คำได้น่าสนใจ ที่จริงดูเหมือนเธอจะมีทางเลือกให้ชีวิตอยู่ เธอสามารถใช้คำ เธอสามารถโชคดีชิบหาย หรือโชคดีวิเศษก็ได้ ฉันอยากให้เธอโชคดีอย่างวิเศษมากกว่า แต่แน่นอนฉันจะไม่ยุ่งกับการตัดสินใจของเธอหรอก ฉันขอบอกเธอว่า เธอจะได้รับในสิ่งที่เธอสร้างขึ้นเสมอ และเธอยังสร้างทุกขณะ ฉันไม่ตัดสินใจสิ่งที่เธอสร้างขึ้น ฉันแค่เสริมพลังให้เธอสร้างมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเธอไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเพิ่งสร้างขึ้น จงเลือกใหม่ งานของฉันในฐานะพระเจ้าคือให้โอกาสนั้นแก่เธอเสมอ ตอนนี้เธอบอกฉันว่า เธอแทบไม่ได้รับในสิ่งที่ต้องการ แต่ฉันบอกเธอว่าเธอจะได้รับในสิ่งที่เธอทำให้เกิดขึ้นเสมอ ชีวิตคือผลของความคิดที่เธอมีต่อมัน รวมทั้งความคิดชัดแจ้ง ซึ่งมีพลังสร้างสรรค์ที่ว่า เธอแทบไม่ได้รับสิ่งที่ตนเลือก ตอนนี้เธอมองตัวเองว่าเป็นเหยื่อทางสถานการณ์ตกงาน แต่ความจริงเธอไม่ได้เลือกอย่างนั้นแล้ว เธอเลือกที่จะตื่นยามเช้าด้วยใจจดจ่อ ทว่าอย่างหวาดกลัว เธอไม่มีความสุขกับงานอีกต่อไป เริ่มขุ่นเคือง กระเทเธอเคยกระทั่งฝันถึงการทำการทำอย่างอื่น เธอคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายอย่างนั้นหรือ เธอเข้าใจพลังอำนาจของตัวเองผิดไปแล้ว ฉันขอบอกว่าชีวิตเธอเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่เธอมีต่อชีวิต แล้วตอนนี้ล่ะ เจตนารมณ์ของเธอคืออะไร เธอตั้งใจพิสูจน์ความคิดว่าชีวิตแทบไม่ได้อะไรตามที่เธอเลือกหรือเปล่า หรือเธอตั้งใจจะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอและฉัน ผมรู้สึกแย่จัง รู้สึกเหมือนถูกตำหนิ และกระอักกระอ่วนเหลือเกิน แล้วมันช่วยอะไรเธอได้ไหม ทำไมถึงไม่แค่รับความจริงนั้นไว้เมื่อได้ยิน และเคลื่อนเข้าหามัน ไม่ต้องต่อว่าตัวเองหรอก แค่สังเกตว่าเธอได้เลือกอะไรไป และเลือกใหม่อีกครั้ง แต่ทำไมผมพร้อมเลือกแบบลบๆตลอด เสร็จแล้วก็กลับมาหวดตัวเองที่ทำอย่างนั้น แล้วเธอจะคาดหวังอะไรได้ เธอถูกบอกมาตั้งแต่เล็กว่าเธอไม่ดี เธอยอมรับว่าตัวเองเกิดมาพร้อมบาป ความรู้สึกผิดคือการตอบสนองที่เกิดจากการเรียนรู้ภายหลัง เธอถูกสอนให้รู้สึกผิดเกี่ยวกับตัวเองก่อนจะทำอะไรเสียอีก เธอถูกสอนให้รู้สึกละอายที่เกิดมาไม่สมบูรณ์แบบ การบอกเธอว่าเกิดมาบนโลกนี้ไม่สมบูรณ์นี่คือสิ่งที่นักศาสนาของเธอให้ชื่อว่าบาปแรก บาปกำเนิด มันคือบาปแรก แต่ไม่ใช่ของเธอหรอก มันคือบาปที่ถูกยัดใส่ตัวเธอจากโลกที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลย แต่คิดว่าพระเจ้า อาจหรือสามารถสร้างสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นได้ บางศาสนาของพวกเธอได้สร้างกระบวนการความเชื่อทั้งหมดนี้ขึ้นจากความคิดเห็นผิด ซึ่งตรงตามตัวอักษรนี้เลย ความเข้าใจผิด misconception เพราะไม่ว่าสิ่งใดที่ฉันให้กำเนิด และทุกสิ่งที่ฉันให้ชีวิตล้วนสมบูรณ์แบบ ทั้งหมดคือภาพสะท้อนอันสมบูรณ์แบบของตัวและสมบูรณ์แบบเอง ซึ่งสร้างขึ้นเหมือนและตามอย่างฉัน แต่เพื่อความชอบธรรมให้เกิดมโนคติ เรื่องพระเจ้าจอมลงทัณฑ์ ศาสนาของเธอจึงสร้างบาปสิ่งบางสิ่งให้ฉันรู้สึกโกรธ เพื่อว่ากระทั่งผู้มีชีวิตอย่างน่ายกย่องก็ต้องได้รับการช่วยให้รอด ถ้าไม่จำเป็นต้องได้รับการช่วยให้รอดจากตัวเองแล้ว พวกเขาก็ต้องได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากความไม่สมบูรณ์ที่ฝังอยู่ในตัว ของพวกเขา ดังนั้น ศาสนาเหล่านี้กล่าวว่า เธอควรทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้และทำอย่างรวดเร็วด้วย ไม่อย่างนั้นเธอจะตกนรก ที่สุดแล้วสิ่งที่ไม่อาจช่วยให้พระเจ้าพิลึก เจ้าคิดเจ้าแค้นและจอมโกรธเกรี้ยวนี้สงบลง แต่กลับทำให้เกิดศาสนาต่างๆที่พิลึก เจ้าคิดเจ้าแค้นและเจ้าจอมโกรธเกรี้ยวขึ้นมาแทน ดังนั้นศาสนาจึงทำให้ตัวเองคงอยู่ต่อไปชั่วกาลนาน อำนาจจึงยังคงกระจุกอยู่ในมือคนไม่กี่คน แทนที่จะถูกส่งผ่านไปยังคนหมู่มาก แน่นอน เธอจึงเฝ้าแต่เลือกความคิดที่ต่ำกว่า มโนคติที่ด้อยกว่า ความคิดเกี่ยวกับตัวเอง และอำนาจในตัวเองที่จิ๊บจ้อยที่สุด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความคิดเกี่ยวกับฉันและพลังอำนาจของฉัน เธอถูกสอนให้เป็นอย่างนั้น พระเจ้าช่วย ผมจะลบล้างคำสอนพวกนี้ออกไปได้ยังไง เป็นคำถามที่ดีและถามถูกคนแล้ว เธอลบล้างคำสอนพวกนั้นได้ด้วยการอ่านหนังสือเล่มนี้ จงอ่านรอบแล้วรอบเล่า จนกว่าจะเข้าใจทุกย่อหน้า กระทั่งคุ้นเคยกับทุกคำ เมื่อใดที่เธอนำถ้อยคำนี้ ไปพูดให้คนอื่นฟังและระลึกถึงวลีต่างๆ ขึ้น ได้ในห้วงเวลายามอันมืดมิด เมื่อนั้นเธอจึงได้ลบล้างคำสอนนั่นแล้ว แต่ผมมีเรื่องอยากจะถามอีกเยอะ มีหลายอย่างที่ผมอยากจะรู้ จริงๆ เธอเขียนรายการคำถามไว้แล้ว เรากลับไปตรงนั้นกันดีไหม วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณสำหรับผู้ คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้พบกับความสุข และมาพบ กันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ